เจริญพร วันนี้เทศช้าหน่อยเพราะว่า ลมหนาวมันมา พัดสายเคเบิล มีปัญหา ไม่ได้นะ ตอนนี้เราก็รู้กันนะว่า โรคระบาด กระจายออกไป สี่สิบกว่าจังหวัดแล้ว ชลบุรีก็ไม่น้อยหน้าใคร วันเดียวขึ้นมาร้อยร้อยแปดคนติดวันเดียว วันนี้ยังเท่าไหร่ยังไม่รู้นะ นี่ศรีราชา ก็เจอคนหนึ่งแล้ว พวกเราช่วงนี้ พยายามเข้าดาวอยู่ที่บ้าน ถ้าไม่เข้าดาวกันที่บ้าน หลังจากนี้มันจะเข้าอัพ ตัวเลขมันคงสูงขึ้น ถ้าสังเกตให้ดีนะ โรคพวกนี้มันมาจาก กลุ่ม ซึ่งมีปัญหา เรื่องศีลธรรม อย่างกลุ่ม บ่อนพนันในพวกนี้ ตามผับตามบาร์ เป็นกลุ่ม ที่มีปัญหาด้านศีลทั้งนั้น นี่พอกลุ่มนี้มีปัญหาก็กระจายออกมา คนอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง สิ่งที่จะช่วยคุ้มครองพวกเราได้จริงๆตอนนี้นะ คือศีลกับสติ ใช้ให้มาก อย่างคนไปกินเหล้ากินอะไรนะมันขาดสติ เมื่อไม่รู้จักระวังป้องกันตัวเอง พยายามมีสติ ร่างกายเคลื่อนไหวคอยรู้สึกจิตใจเคลื่อนไหวคอยรู้สึก อย่างจิตใจอยากไปเที่ยวกินเหล้าเข้าบาร์เข้าบ่อนอะไรเงี้ย มีสติรู้สึกไว้ ก็มีศีล พิจารณาลงไปอันไหนมันไม่ถูกศีลไม่ถูกธรรมก็อย่าไปทำมัน สติเนี่ยจะช่วยเราได้ทุกหนทุกแห่ง อย่างเราเคยฝึกร่างกายเคลื่อนไหวเรารู้สึกเลยนะ เราจะเผลอเอามือขยี้ตาเนี่ยไปจับโน้นจับนี่ จะมือมาขยี้ตาจะมาลูบหน้าตัวเองอะไรเงี้ย เคลื่อนไหวรู้สึก รู้ว่าไม่สมควรทำเราก็งดเว้นไม่ทำ อะไรๆก็สู้ความมีสตินะไม่ได้แล้วก็ศีลก็เป็นเครื่องรักษาเรา ในทางวัตถุ บางคนก็อยากได้วัตถุมงคล ที่จะสู้โควิด มันมีนะ เนี่ย เนี่ย นะ นี่แหละวัตถุมงคลละนะ ไปไหนก็พกพาไป ใส่จมูกไปนะไม่ใช่ <laughs> พกใส่กระเป๋านะ ถ้ามีวัตถุมงคลอันนี้ก็ปลอดภัยอีกเยอะเลย ยกเว้นเอามือไปจับโน้นจับนี่ติดเชื้อมาป้ายหน้าป้ายตาตัวเอง อันนั้นอาศัยสติ อดทนกันไว้ อีกไม่กี่เดือนนะ เราก็จะมีวัคซีนใช้ ในช่วงนี้ ซื้อเวลา พยายาม รักษาตัวเองให้รอดก่อน มีธรรมะ นะสนใจ อยู่บ้านตอนนี้มีเวลามากขึ้นบางคนก็ทำงานที่บ้าน บางคนก็บอกงดไม่ต้องไปเที่ยว อยู่บ้านมีเวลาเยอะขึ้น เอาใจใส่ กับคนในบ้านคนรอบๆตัว แล้วก็เอาใจใส่กับจิตใจของตัวเอง บ้านเมืองเรามันพัฒนา สังคมมันเปลี่ยนสถาบันครอบครัวมัน เสื่อมลงไป ต่างคนต่างอยู่คนในบ้านอยู่กันไปอย่างนั้นเองอะ บางทีไม่เจอกันด้วยซ้ำไป ลูกไปทางพ่อไปทางแม่ไปทาง ตอนนี้หลายแห่งโรงเรียนก็ปิดนะ คนก็ไม่ได้ไปนอกบ้าน อยู่ในบ้าน ดูแลกัน พูดคุยกันสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมา ทำบ้านให้มันอบอุ่น เราจะได้มีความสุข ที่สำคัญก็คือ ปฏิบัติธรรมกัน ชวนกันปฏิบัติธรรม ทั้งบ้านช่วยกันทำยิ่งดี บ้านไหนมีคนปฏิบัติธรรมคนหนึ่งนะก็ร่มเย็นไปส่วนหนึ่ง ถ้าทุกคนปฏิบัติธรรม บ้านนั้นจะร่มเย็นมาก หลวงพ่อตั้งแต่เป็นโยมหลวงพ่อก็ภาวนาหลวงพ่อไปเรื่อย ความร่มเย็นมาอยู่ในใจเรา หน้าตาเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทั้งวัน คนมาเห็นนะพวกเพื่อนที่ทำงานมาเห็นเขาก็ถามว่าทำยังไง ดูผ่องใส ก็บอกเขาว่าเราภาวนา เขาก็เริ่มสนใจภาวนาบ้าง เมื่อไม่กี่วันนี้ก็มีข่าวนะ เพราะว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง พ่อก็เป็นคนจีน ไม่รู้เรื่อง สวดมนต์ไหว้พระอะไรไม่เป็นเลย เป็นคนจีนอายุมาก นี่ได้ยินหลวงพ่อพูด เรื่องให้บริกรรมพุทโธพุทโธแกก็พุทโธไปด้วย ฝึกพุทโธพุทโธอยู่เรื่อยๆ วันหนึ่งมีคนมาทำให้แกโกรธ พอแกโกรธนะ แกก็ไม่อาละวาดอย่างที่เคยเป็น พอพ้นจากคนนั้นมาแล้วลูกก็ถาม ว่า ไม่โกรธเหรอวันนี้บอกโกรธ อ้าวโกรธแล้วพ่อทำยังไง พ่อไม่รู้จะทำอะไรพ่อเลยพุทโธใส่มัน นะแต่พุทโธในใจนะโกรธมันก็พุทโธพุทโธพุทโธนะ ไม่ต้องทะเลาะกัน บอกป่วยหนักมาเข้าโรงพยาบาล หมอก็ถาม ว่าลุง ไปใช้ครีมอะไรทาหน้า หน้าตาดูผ่องใสมาก หมออยากรู้เพื่อหมอจะได้ ไปซื้อมาใช้บ้าง แกบอกแกใช้ครีมพุทโธ นะ กรณีอย่างนี้ก็เคยมีนะ เคยได้ยินมาหลายครั้ง ยังเคยมีดาราคนหนึ่ง จำชื่อแกไม่ได้หรอกหลวงพ่อไม่คุ้นกับพวกดารา มีนิตยสารไปสัมภาษณ์ ว่าบำรุง ความงามได้ยังไง คือบอกแกใช้ซีดีหลวงพ่อปราโมทย์นะ งั้นฟังซีดีหลวงพ่อเนี่ย ทำให้สวยให้งามก็ได้ ทำไมมันสวยงาม จิตใจมันมีความสุข จิตใจที่ไม่มีความสุขจิตใจเคร่งเครียด ถึงจะสวยยังไงแต่กำเนิด ตอนเครียดจัดๆยังไงมันก็ไม่น่าดู เพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงจะต้องเปลี่ยน วิถีชีวิตบ้าง ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา มันไม่มีอะไรคงที่หรอก เรายอมรับสภาพ ต้องมี new normal จะเหมือนเดิมไม่ได้ นี่อยู่บ้านก็ภาวนาไป พุทโธพุทโธพุทโธไป ผ่านช่วงนี้ไปเราจะขอบคุณโควิด ทำให้เรามีเวลาภาวนาได้เยอะขึ้น แค่ใจเราคอยคิดถึงพุทโธพุทโธไปนะ ไม่ฟุ้งซ่านคิดโน้นคิดนี่ ใจมันก็ไม่กลุ้ม ความกลุ้มใจความกังวลใจอะไรมันเกิดจากความคิดทั้งหมดเลย นี่แทนที่เราจะปล่อยให้มันคิดสเปสสปะ เราก็มาคิดพุทโธไป ไม่ชอบพุทโธสั้นไปเอายาวกว่านั้นก็ได้ พุทโธธัมโมสังโฆก็ได้ หรือจะมีคำบริกรรมอะไรก็ได้ที่เราถนัด แล้วก็บริกรรมของเราไปเรื่อยๆ แรกๆยังไม่เห็นผล ก็ทำไปหลายๆวันหลายๆวันเข้าเนี่ยทำไม่เลิก เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของใจเรา ใจเรามีความสุขมีความสงบ แล้วก็มีพลังขึ้นมา ไม่มีพลังนะ พลังอันนี้ ผุดขึ้นมา เป็นความอิ่มเอิบ แผ่ซ่านไปทุกขุมขน แผ่ซ่านไปทั้งตัวเลย พลังจากการภาวนาเนี่ย มันทำให้ผ่องใส เนื้อหนัง นะก็ดูสดใส มันใสเข้าไปถึงกระดูก ใสเข้าไปถึงเส้นผม ให้ภาวนาเยอะๆแล้วชีวิตเราจะเปลี่ยน ที่ชีวิตเราเปลี่ยนเพราะจิตใจเราเปลี่ยน อย่างหลวงพ่อภาวนานะ ตอนเด็กๆก็ชอบ ซนชอบเล่นนะ ไปดูสมุดพกที่ครูเขียนตอนประถมแล้วเขาบอกว่าซน นี่เราภาวนามาเรื่อยๆนะใจมันสงบสุข ไม่ซนที่ไหนหรอก ทำงานเสร็จไม่มีธุระอะไรก็กลับบ้าน อาบน้ำกินข้าว เหนื่อยนะก็พักก่อน หายเหนื่อย เราก็นั่งหายใจเข้าพูดออกโทไป ทำอะไรก็ภาวนาไปเรื่อยๆ คนที่เขาดูไม่เป็นเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเราปฏิบัติ เพราะเราไม่ได้ปฏิบัติเพื่อให้คนดู ไม่ใช่ดาราต้องทำอะไรต้องมีคนดู เราภาวนาของเราเองเราเห็นผลของเราเอง จิตใจมันมีความสุขนะ ร่มเย็น หน้าตามก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ไปทางไหนคนเขาก็เห็น เราดูผ่องใสอะไรเงี้ย นี่เป็นผลจากการภาวนาทั้งนั้นแหละ เวลาทำงานทำการที่ต้องคิดนะ เราได้เปรียบคนอื่นมาก เพราะเรา ภาวนาเรื่อยๆใจเรามีสมาธิ เวลาเราทำงานนะ มีสมาธิเนี่ย มันทำงานได้ดี เวลา อ่านหนังสือวิเคราะห์ข้อมูลอะไรเนี่ยมันทำได้ดี มองทางออกมองทางแก้ปัญหามองได้ดี เพราะไม่ไม่ไม่ได้มีอคติ ไม่ได้แก้ปัญหาไม่ได้คิดวิธีแก้ปัญหานี่เพราะโลภเพราะโกรธเพราะหลง หรือเพราะกลัวอะไร เนี่ยการทำงานมันก็ดีขึ้นด้วย จิตใจเราก็ดีขึ้นด้วย งั้นธรรมะนะเป็นคุณมีประโยชน์ แต่ไม่จำเป็นต้องไปภาวนาให้คนเห็น สังคมยุคนี้เป็นสังคมของคนไม่ค่อยมีศีลมีธรรมอะไร เราก็ไม่ต้องไปฝืนกับเขานะ กลมกลืนอยู่กับเขาแต่เรารักษาใจของเราให้ดี เราก็ไม่มีเรื่องต้องขัดแย้งอะไรกับใคร แต่ถ้าเราภาวนาไปนานๆบางที ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในตัวเรา คนก็สงสัยนะทำไมเราเป็นอย่างนี้ ยังมีนะหลวงพ่อเคยเจอโดนกับตัวเองเลย หัวหน้าหลวงพ่อนี่แหละ เห็นหลวงพ่อสนใจแต่ภาวนา เข้าวัดเรื่อยๆอะไรเงี้ย แกไม่ได้ดูอย่างอื่นหรอกแกรู้สึกว่า อย่างนี้ชีวิตต้องไม่สดชื่น นะ เขาบอกเธอไปเที่ยวเล่นซะบ้างสินะ ไปกินเลี้ยงกินเลี้ยงไปอย่างโน้นไปอย่างนี้บ้างสิจะได้มีความสุข นะ หลวงพ่อก็บอกแกผมมีความสุขอยู่แล้วนะ ถ้าไปอย่างนั้นเราไม่มีความสุข งั้นเราภาวนานะถ้าไม่มีใครรู้ดีที่สุดเลย เพราะยุคนี้คนมันไม่ได้ภาวนาคนส่วนใหญ่ไม่รู้จัก พอเราปฏิบัติเข้าแล้วเขารู้สึกว่าเราแปลกแยก งั้นหลวงพ่อนะพยายามทำตัวให้กลืน ถึงจุดหนึ่งเราจะรู้เลยว่า เราปฏิบัติธรรมเนี่ยเราไม่มีปัญหาขัดแย้งกับโลกเลย อยู่ตรงไหนเราก็อยู่อย่างมีความสุขได้ แต่ถ้าเราแสดงตัวว่าเป็นนักปฏิบัติเมื่อไหร่นะ โลกมันจะขัดแย้งกับเรา ชาวโลกมันเป็นโลกของคนมีกิเลส มันจะเริ่มมีปัญหากับเราแล้ว ทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย งั้นพระพุทธเจ้าท่านบอกนะว่า ตัวท่านเนี่ย ไม่มีปัญหากับโลกแต่โลกมีปัญหากับท่าน นี่โลกมีปัญหากับท่านเพราะท่าน โดดเด่นออกมา ประกาศธรรมะออกมาถ้าท่าน บรรลุแล้วท่านเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเฉยๆไม่ยุ่งกับใครไม่สอนใครอะไร นั้นโลกก็จะไม่ยุ่งกับท่าน นี่พอท่านออกมาประกาศธรรมะนะมันฝืนกับโลก โลกมันส่วนใหญ่มันไหลไปตามกระแสของกิเลส ในขณะที่ธรรมะกระแสของธรรมเนี่ย มันทวนกระแสกัน งั้นอย่างเราเป็นฆราวาสนะเราภาวนาเราเงียบๆไปไม่ต้องไปคุยอวดใครเขา หลายคนชอบหาเรื่องภาวนาแล้วก็เที่ยวไปคุยอวด เข้าวัดนั้นเข้าวัดนี้ก็ไปคุยอวด เรียนกับหลวงพ่อประโมทมาอะไรเงี้ยทำให้เขาคอมเมนต์หลวงพ่อซะอีก บางทีเขาดูออกเขามองเนี่ยเหรอหลวงพ่อประโมทสอนไม่ได้เรื่องเลย อีกคนอย่างนี้มาให้หลวงพ่อดูหลวงพ่อก็ว่าไม่ได้เรื่องเหมือนกันนะ นะคนภาวนาจริงๆไม่ไปยุ่งกับใครหรอก เวลาที่จะดูกายดูใจของตัวเองยังแทบไม่ไม่พอเลยรู้สึกไม่พอ ยังเอาเวลาไปยุ่งกับคนอื่นได้ไง งั้นเรามาฝึกตัวเองนะ อาศัยช่วง ที่ต้องเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย ลดการเที่ยวเตร่ลงไป มาอยู่กับตัวเองมาอยู่กับพุทโธมาอยู่กับลมหายใจอยู่กับการภาวนา แล้วเราจะไม่รู้สึก ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี้ยที่จะผ่านต่อไปเนี้ย มันทุกข์เหลือเกินมันนานเหลือเกิน อย่างพวกพระมาบวชอยู่กับหลวงพ่อนะสามเดือนสี่เดือนอะไร ส่วนใหญ่ไม่รู้สึกนานนะ อยากอยู่ต่ออีกแต่ไม่มีที่ให้อยู่นะ งั้นอย่างเราภาวนาเราจะไม่รู้สึกหรอก สี่ห้าเดือนข้างหน้านี้หรือสามสี่เดือนข้างหน้านี้ ที่ยังต้องระวังตัวมากๆเนี่ย เป็นความทุกข์ยากลำบาก จะไม่รู้สึกหรอก จะรู้สึกว่า ประเดี๋ยวเดียว ถ้าเราอยู่กับธรรมะจริงๆแป๊บเดียวก็ผ่านไปเดือนหนึ่งแป๊บเดียวก็ผ่านไปเดือนหนึ่ง แต่ถ้าเราอยู่กับความเครียดเนี่ยกว่าจะผ่านสักวันหนึ่งไม่ใช่เรื่องเล็ก เราเครียดเครียดนะกว่าจะหมดไปวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยโอ้ยรู้สึกยาวนาน แต่เราอยู่กับธรรมะอยู่กับลมหายใจอยู่กับพุทโธใจเราร่มเย็นเป็นสุข เรารู้สึกอ้าวหมดไปวันหนึ่งแล้วหมดไปเดือนหนึ่งแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียว เพราะงั้นถ้ารอช่วงรอวัคซีนเนี่ยนะภาวนาให้เยอะๆไว้ มีวัตถุมงคลก็คือมีแมสนี่แหละ นะดีที่สุดเลย ก็มีสติมีศีลรักษาเนื้อรักษาตัวไว้ เอาเวลา ว่างๆแทนที่จะไปคิดกลุ้มใจ ก็มาภาวนา หรือบางคน ชอบเข้าบ่อน นะเมื่อวานหลวงพ่อได้ฟัง หมอทวีสินนะ เขาบอกว่าคนติด โรครุ่นหลังเนี่ย ไม่ใช่คนหนุ่มสาววัยทำงานแล้ว นะ เป็นคนที่อายุค่อนข้างมาก เป็นผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย แล้วก่อนหน้านี้ก็เคยมีเคส คล้ายๆอย่างนี้คือ คนอายุเยอะๆติดเยอะ แล้วก็ผู้หญิงเป็นเยอะกว่าผู้ชาย ยุคโน้นก็พบว่ามันเกิดจากบ่อน ผู้หญิงชอบเข้าบ่อนเยอะกว่าผู้ชายจริงเปล่าก็ไม่รู้นะหลวงพ่อไม่เคยเข้าบ่อน นะ ทีนี้เมื่อวานฟังเขาว่าอย่างนั้นแต่หมอแกก็ไม่ได้ยืนยันนะว่าคนติดรอบนี้มาจากบ่อน แกอ้างสถิติของเก่ารอบก่อน เนี่ยคุณป้าคุณย่าคุณยายทั้งหลายนะ ไม่ได้เข้าบ่อน ของมันเคย พอไม่ได้เข้าบ่อนมันจะกลุ้มใจ พอกลุ้มใจก็จะหาเรื่องหงุดหงิดจะด่าคนโน้นด่าคนนี้นะ แทนที่จะหงุดหงิดก็มาพุทโธพุทโธไป บริกรรมไปหายใจไปบริกรรมไป ชีวิตมันจะร่มเย็นนะ วันคืนจะผ่านไปเนี่ยจะรู้สึกเอ้าทำไมหมดไปวันหนึ่งเร็วจังเลย หมดไปอาทิตย์หนึ่งแล้วหมดไปเดือนหนึ่งแล้วแป๊บเดียวแป๊บเดียวว่ามันมีความสุขอ่ะ เวลาพวกเรามีความสุขเราจะรู้สึกวันเวลาผ่านไปรวดเร็ว เวลามีความทุกข์ จะรู้สึกวันเวลาผ่านไปช้า งั้นถ้าเรากลุ้มใจนะ ไปเที่ยวไม่ได้ไปกินเหล้าไม่ได้กลุ้มใจนะ กลุ้มใจก็จะรู้สึกว่ากว่าจะหมดวันหนึ่งหมดคืนหนึ่งนี่นาน อยู่กับธรรมะไป วันคืนร่วงไปอย่างรวดเร็วเลย แล้วพอวันคืนผ่านไป เรามองย้อนหลังกลับมา สมมติว่า ปีหกสี่ปลายปีนะ ปีปลายหกปีปีปลายปีหกสี่นะเราย้อนมาดูปีหกสาม ย้อนมาดูต้นปีหกสี่อะไรเงี้ย เราเคยยากลำบากนะ พอปลายปีเราพ้นความยากลำบากไปส่วนใหญ่แล้ว แต่บางคนก็ยังยากลำบากต่อนะ ถึงไม่มีโรคแล้วแต่อย่างเศรษฐกิจการค้าขายอะไรเนี่ยมันก็เสียไปช่วงหนึ่งแล้ว ก็ต้องไปสตาร์ทใหม่ ก็จะเหน็ดเหนื่อยกันบ้างแต่อันนั้นยังเหนื่อยอย่างมีความหวัง พอเรามองย้อนกลับมาในช่วงที่เราลำบากนะ แล้วเราพบว่าเวลาที่ลำบากเราได้ใช้ไปเพื่อการภาวนา เราจะรู้ว่ามันเป็นเวลาที่มีคุณค่า เพราะฉะนั้นช่วงที่เราต้องเก็บเนื้อเก็บตัวเนี่ย คนไม่มีปัญญาก็จะรู้สึกเป็นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ทรมาน คนมีปัญญาจะรู้ว่ามันเป็นเวลาที่มีคุณค่า มีประโยชน์มาก เพราะเรามีเวลาที่จะเรียนรู้ตัวเองได้มาก นะตอนนี้ยังไม่รู้สึกก็ไม่เป็นไรแต่ว่าพอผ่านเหตุการณ์นี้ไปแล้วลองย้อนกลับมาดู ถ้าช่วงโควิดเนี่ย เราก็ขยันภาวนาขยันตั้งใจรักษาศีล ขยันเจริญสตินะ ผ่านช่วงนี้ไปพอมานึกย้อนดูเราจะพบว่า มันคุ้มค่าที่สุดเลยกับความยากลำบากที่มีเล็กๆน้อยๆถือว่าเล็กน้อย อย่างคนอื่นลำบากกว่าเราเยอะนะ พวกตำรวจพวกทหารเฝ้าระวังชายแดนอยู่นี่หนาวๆอย่างเงี้ยนะ คอยระวังไม่ให้คน เดินเข้าเดินออกแอบเข้ามาอะไรนะ เขาลำบากกว่าพวกเราเยอะเลย พวกเราลำบากไม่มากนะเราก็บ่นแล้วบ่นอีกนะ สำหรับพวกภาวนาไม่เป็นถ้าภาวนาเป็น ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลย อะไรๆมันก็ดูดีไปหมดนะถ้าภาวนาได้ อย่างเราไม่เป็นโรคเราก็รู้สึกดีนะ ถ้าเป็นโรคเราก็ยังรู้สึกดีเออยังไม่ตายนะ ถ้าจะตายเราก็รู้สึกดีเออพ้นทุกข์พ้นร้อนอย่างนี้สักทีเดี๋ยวเราไปเกิดที่ดีกว่านี้อีกเพราะเราภาวนามาเยอะ จะไม่รู้สึกขาดทุนหรอกชีวิต คนที่รู้สึกว่าชีวิตนี้ขาดทุนคือคนไม่ได้มีศีลมีธรรมพอ นะ เพราะฉะนั้นตั้งอกตั้งใจรักษาศีลเอาไว้ วันนี้วันสิ้นปี อะไรเลวๆที่เคยทำก็ให้มันสิ้นไปสักทีนะ แล้วตั้งอกตั้งใจสร้างความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ปกติปลายปีเขาก็ขอพรกันให้พรกัน หลวงพ่อไม่ค่อยนิยมให้พรอะไรกับใครเขาหรอก หลวงพ่อไม่ค่อยเชื่อเรื่องพร อย่างการขอพรสมัยพุทธกาลเนี่ยนะ ขอพรไม่ใช่ขอ ขอให้หนูได้อย่างโน้นขอให้หนูได้อย่างนี้ให้ผมเป็นโน้นผมเป็นนี้ นั่นไม่ใช่การขอพรนะ ถ้าเราดูพระไตรปิฎก การขอพรก็คือขอ สิทธิในการกระทำบางอย่าง อย่างนางวิสาขาเนี่ยไปขอพรจากพระพุทธเจ้า ขอ ถวายอาหารพระที่เจ็บป่วยอะไรอย่างเงี้ย นะพระพุทธเจ้าอนุญาตเรียกว่าให้พร ให้สิ่งที่ประเสริฐคือไปขอทำสิ่งที่ดี นะพระพุทธเจ้าท่านอนุญาต เนี่ยขอพรกันเป็นอย่างนี้ พระนนท์ก็ขอพรจากพระพุทธเจ้านะ ขอว่าเป็นพระอุปัฏฐากเนี่ยจะไม่รับผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น นะ แล้วก็แต่ขออย่างเดียวหรอกว่า ถ้าพระพุทธเจ้าไปเทศที่ไหนที่พระนนท์ไม่ได้ยินนะ ให้มาเล่าให้ฟังนี่เขาขอพรกันอย่างนี้นะ ขอพรเพื่อจะลดละกิเลส ของเราขอพรแบบ อ่อนหัดขอโน่นขอนี่ มันเพ้อฝันนะ ขอให้รวยอย่างเงี้ย ขอให้รวยมันขอได้ไหมไม่ได้หรอก หาวัตถุมงคลมาห้อยให้รวยนะรุ่นรวยมหารวยรวยโคตรรวย โคตรมหาเศรษฐีอะไร ไม่รวยหรอก มันไม่มีเหตุมีผล งั้นเราอยากได้พรนะพรแปลว่าความประเสริฐ เราทำตัวเองให้มันประเสริฐซะแล้วมันก็ได้พร ท่านเจ้าคุณนอท่านเป็นพระดีพระแท้นะท่านสอนเลยว่า ทำดีดีกว่าขอพร นะ ถ้าทำดีก็เป็นพรในตัวเองแล้วไม่ต้องขอใครหรอก ถ้าจะขอนะก็ไปขอ กับพระพุทธรูปก็ได้ บอกต่อไปนี้เราจะไม่กินเหล้าต่อไปนี้เราจะไม่เจ้าชู้ นะต่อไปนี้จะไม่เที่ยวกลางคืน ต่อไปนี้จะไม่คบคนที่ชวนเราเสียหายนะ ขออย่างนี้นะเราจะได้พรจริงๆชีวิตเราจะเจริญขึ้นจริงๆส่วนไปจุดธูปขอโน่นขอนี่มันงมงายไม่มีเหตุมีผลอะไรเลย แต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมมีเหมือนกัน คนที่อินทรีย์อ่อนมากๆนะ การทำอย่างนั้นมันก็ได้กำลังใจนะ ไปขอต้นต้นตะเคียน ต้นตะเคียนมันล้มนะ จมดินจมน้ำอยู่นานไปขุดขึ้นมา เอามาไหว้มากราบ ขอโชคขอลาภ ถ้าหลวงพ่อเป็นนางตะเคียนหลวงพ่อจะบอกฉันยังไม่มีโชคเลยฉันจมดินอยู่ตั้งนานนะ ฉันเองก็ลำบาก งั้นเราเป็นชาวพุทธนะอย่างงมงาย ปีใหม่นี้ ให้พรกับตัวเอง ว่าความชั่วอะไรที่เคยทำเราจะละ ความดีอะไรที่ยังไม่ทำเราจะทำ นะ เราจะฝึกจิตของเราให้สะอาดหมดจดผ่องแผ้วไปตามลำดับ เนี่ยถ้าขอพรให้ตัวเองอย่างนี้ได้เนี่ย เราจะได้รับพรอย่างแท้จริง เราจะได้รับชีวิตที่ประเสริฐนะไม่ใช่ชีวิตที่โง่งมงายนะ แต่จะว่าเขาก็ไม่ได้นะคนส่วนใหญ่อินทรีย์เขาอ่อน ก็ให้พรกันก็เป็นการให้กำลังใจกันก็ยังดีละสงสาร แต่พวกเราเรียนกรรมฐานกับหลวงพ่อหลวงพ่อก็ให้พรแบบหลวงพ่อนี่แหละนะ ให้พรที่พวกเราต้องทำเอาเอง พรปีนี้ก็คือ สำรวจตัวเองความชั่วอะไรยังไม่ละก็ละเสีย ความดีอะไรยังไม่ทำก็ทำเสีย มุ่งฝึกจิตฝึกใจยกระดับจิตใจตัวเองให้สะอาดหมดจดให้ผ่องแผ้วไปตามลำดับ นี่คือพรที่ประเสริฐกว่าพรทั้งหลายนะ วันนี้เอาเท่านี้ก็แล้วกันนะ จะจะเอาพรเปล่า ให้ไปแล้วนะ บางคนบอกขอสักหน่อยอขอสัพพมงคลจงมี ขอเทพยดาจงรักษา โดยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายทุกเมื่อ อย่าลืมพุทโธ